ที่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม ต้อนรับคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนดอนชัยวิทยาเพื่อร่วมทำกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีโดยมีเด็กนักเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนเข้ารับฟังการบรรยายให้ความรู้ฝึกระเบียบวินัยเบื้องต้นควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมสันทนาการตลอดจนกิจกรรมเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตสถานีทดสอบกำลังใจเพื่อกล้าตัดสินใจฝึกการอยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีความมีระเบียบวินัยเสียสละอดทนและมีความรับผิดชอบต่อภารกิจของตนเองและผู้อื่นเพื่อนำไปปรับใช้กับตนเองพร้อมกับสอดแทรกเนื้อหาในการปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอยู่ภายใต้กฎระเบียบของสังคมและเป็นกำลังสำคัญในการอยู่ร่วมกันในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ